เย้ ไอ้เล่มาฮับไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทำฟันตี้เจียงใหม่ ต๋อนนี้อยู่บ้าน จะหื้อดูของตี้แม่เปิ้นขาย มี เกี๊ยวทอดกรอบ ก็มี อันนี้เป๋นชะอม ไข่ชะอม แล้วก็ของหวานนะ ของหวานมีสลิ่ม เห็นไหม สลิ่ม มีผัดหมี่ด้วย แล้วก็มีปอเปี๊ยะทอด เฮ้ย ปอเปี๊ยะ อันละ 5 บาท แล้วก็ไข่ชะอมนี่จะมีน้ำพริกกะปิตวย อันนี้ข้าวโพดนี่เอาไว้ใส่ขนมหวาน เดี๋ยวเปิ้นจะเปิดหื้อดู อันนี้ทับทิมกรอบ น่ากินไหม ทับทิมกรอบแดงๆ ตรงในเป๋นแห้ว กรุบกรุบกรอบกรอบ อร่อยที่สุดในสามโลก ต่อไปเป๋นลอดช่องสิงคโปร์กับคองแคง มันจะมีคองแคงอยู่ปื๊นหั้นนะ บัวลอยไข่หวาน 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 อันนี้เป๋นนางเอกของร้าน ขายดีที่สุดเลย แล้วก็ <laughs> อันนี้แม่เปิ้น <laughs> นี่บัวลอยตี้ยังบ่ได้ต้ม แม่ก่ำลังคั่วเห็ดป่าหื้อกิ๋น กิ๋นกับอ้ายเล่ อ้ายเล่ <laughs> อันนี้ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะตี้เป๋นแมว ปอเปี๊ยะจ๋า แมว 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 อีชะอมหายไปไหนบ่ฮู้ ชะอมแหมตั๋วนึ่ง ยังหาน้องสาวเปิ้นก่อ น้องอองยาย จ๊ะเอ๋ เฮ้เฮ้เฮ้ ก็มีแองกี้เบิร์ดด้วย แองกี้เบิร์ด นกฮูก ก็มีหยังละ ก็แนะนำตี้อี้บ่ดาย ถ้าได้ว่างๆ ก็มาซื้อเน่อ ตี้กาดศรีบุญยืน ของหวานขายถุงละ 10 บาท บัวลอยใส่ไข่ 12 บ่ใส่ไข่ 10 บาท แล้วก็ทับทิมกรอบนี่นะ ของหวานก็ 10 บาทหมดเลย ปอเปี๊ยะอัน 5 บาท เกี๊ยวทอดถุง 10 บาท ผัดหมี่ถุง 10 บาท ราคาย่อมเยา ถ้าเกิดว่าบ่าวไหมส้มมาซื้อนะ บอกแม่ว่าเป๋นอันหยังก็ บ่าวไหมส้มครับนี่นะ แม่เปิ้นจะแถมปอเปี๊ยะหื้อนึ่งอัน เย้ <laughs> ตี้ก่อนเน่อ เดี๋ยวจะกิ๋นข้าว นี่กับข้าวน่ากิ๋นมาก คั่วเห็ดป่า
คั่วเห็ดถอบ
คั่วเห็ดถอบมามีละ ตี้ก่อนนะ กิ๋นข้าวก่อน บอกลากับน้องปอเปี๊ยะ เมียว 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 หลับ